สวัสดีครับ พบกับว่าผมช่องเทคเกอร์พิณนิรนามครับผม วันนี้ จะมาแสดงนิทานก้อมเรื่อง ขอตอกครับ จะเป็นไงไปชมครับ
โอ้ยเมื่อยแท้ล่ะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็มาเฮ็ดแต่เช้า เสียหญ้าก็มาเสียอยู่ผู้เดียวพ่อเฒ่าก็บ่เคยสิมาเสียนำ น้ำก็อยากอะละ เฒ่าเอ้ยเฒ่า
เอ้า
เอาน้ำมาให้กินแหน่
เอ้ามีขายอยู่คือบ่ย่างมาเอา
ห่วยเมียนี่คือเว้าหวานแท้ ลูกเอาน้ำมาให้แหน่อยู่ใกล้ๆนั่น
เอานี่น้ำ
โอ้ยหิวข้าวแท้ล่ะเฮ็ดกับข้าวไปท่าข้อยไป
เฮ็ดแล้วพู้นอยู่เทิงเถียงพู้น
ได้หยังกินแหน่ล่ะ
ต้มปลา ตำบักหุ่ง ปิ้งไก่ เจ้าเฮ็ดตอกได้หลายไปล่ะ
ได้หลายอยู่ไปเจ้าไปตากให้ข้อยแหน่
หูใส่แต่ข้อย
ให้ใช้แหน่มีแต่นอนอยู่เรือนนั่นน่ะ
เออเออซั้นข้อยเอาตอกไปตากก่อนเด้อ
เออเดี๋ยวข้อยไปกินข้าวท่าอยู่เทิงเถียง
ตัดหญ้าไปให้งัวกันนะ ทันได้ตัดหญ้าให้งัวอยู่ มัดบ่ได้ปะ คือว่าบักน้อยเฮ็ดตอกไว้อยู่นะ ขอมันจักหน่อยกันนะ ไป น้อยเอ้ยน้อย ขอตอกหน่อยนะ น้อยเอ้ย
โอ้ยเป็นเสียงผู้ใด มาฮ้องโกโก้กากาอยู่หั่น
น้อยคือว่ามีตอกอยู่ เฮาขอตอกไปมัดหญ้าให้งัวเฮาแหน่
ว้ายก็มีแหล้ว เมียเฮาเอาไปตากอยู่อันหลังกันแท่หน้าพุ่นไปเอานำเมียเฮาไป
อิหยังเกาะเปิ้นเอาเมียโตติ
เออไปเอานำเมียเฮาพุ่นล่ะ ไปเอาอยู่หลังกันแท่หน้าพุ่นเด้อ
เออเออสิไปเอานำเมียโตดอก ได้ตอกแล้ว นางนาง บักน้อยบอกมาเอาน้ำเจ้า
เอ้า เจ้าคือวาจั่งซั้น
ว่าเซียนถามหน่อยเบิ่ง
แม่นอีหลีติเฒ่า
เออแม่นเจ้าสิแข้งไว้เฮ็ดหยังให้มันโลด
เอา เอาก็เอาคัน
ไป กัน โอ้ คือดีเถอะวะตอกหมอนี่ไหม โอ้ดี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  โอ้ ตอกว่ากันนี่ ดีคักวะ ขอบใจเด้อหมอตอกดีแห้ง
บอกไปเอาตอกซื่อๆมันคืออารมณ์ดีแท้ ห่วยห่วย เอาเถอะบักเที่ยงคืออารมณ์ดีแท้ไม่ได้ไปเอาน้ำเจ้าอยู่บ่
เอาอยู่นั่นแหล้ว
เอาตอกบ่
เอาข้อยนี่แหล้ว
ห่วยปะโถบักห่านี่แหมมึงตายแท้
อิหยังวะ
มึงไปตายมึงวันนี้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผม อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
สับตะไคร้
กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ